ช่วงเวลาที่พวกเรากำลังวุ่นอยู่กับการย้ายเอกสาร และสิ่งของเข้าไปในตึกใหม่นั้น ขโมยก็จ้องจะปฏิบัติการด้วย เจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศของเราคนหนึ่งจอดรถไว้ข้างตึกสำนักงาน และขนเอกสารของเขาขึ้นไปบนห้องทำงาน แต่ลืมแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ไว้ที่รถ เมื่อวางเอกสารที่ห้องแล้วจึงรีบกลับไปที่รถ มันสายไปเสียแล้ว คนร้ายได้ลักขโมยแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ไปเรียบร้อยณ สำนักงานใหม่แห่งนี้ มีผู้อพยพมาตั้งแคมป์บ่อยๆ เพื่อขอสถานะผู้ลี้ภัย หรืออยากไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์รับผู้อพยพ บางครั้งมานอนหน้าสำนักงานแค่ไม่กี่คน บางครั้งก็มากันถึงประมาณห้าสิบกว่าคน อยู่มาวันหนึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์ระทึกแบบไม่คาดคิดมาก่อนคือ มีผู้หญิงผิวดำคนหนึ่ง เข้าไปนอนในห้องรักษาความปลอดภัยที่จัดไว้สำหรับตรวจผู้มาติดต่อว่า ไม่ได้พกพาอาวุธติดตัวก่อนเข้าไปในสำนักงาน พนักงานรักษาความปลอดภัยมารายงานให้ผมว่า ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเขาคือผู้ลี้ภัย และอยากขอความช่วยเหลือจากสำนักงาน แต่ไม่ได้ระบุว่าขออะไร ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือก็จะฆ่าตัวตาย พวกเขาได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้หญิงคนนั้นออกจากห้อง แต่ก็ไม่เป็นผลและกลัวว่าเขาอาจจะมีระเบิดพลีชีพติดตัวด้วย ถ้าเข้าใกล้ตัวเขาอาจจะมีระเบิดตัวเอง ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้องผู้หญิงคนนั้น ผมรีบติดต่อไปยังหัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยขององค์การสหประชาชาติ ที่อยู่อีกสำนักงานหนึ่งว่า จะแก้สถานการณ์อย่างไร และขอให้ท่านมาช่วยเหลือพวกเราโดยด่วน ท่านบอกว่ายังติดภารกิจสำคัญอยู่และคงต้องใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงจึงจะมาหาได้ ท่านแนะนำว่าพยายามตรึงสถานการณ์ไว้ เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมง ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ยอมออกจากห้อง ทำให้พวกเราไม่สามารถใช้ห้องนั้นเพื่อตรวจหาอาวุธผู้มาติดต่อสำนักงานได้ ชีวิตต้องสู้และต้องแสดงความกล้าหาญ ผมตัดสินใจเข้าไปในห้อง และพบว่าผู้หญิงคนนั้นนอนคว่ำบ่นพึมพำจับใจความอะไรไม่ได้ ผมพูดกับเขาเป็นภาษาสวาฮิลีว่า สวัสดีครับ สบายดีไหม ไม่มีเสียงตอบจากผู้หญิง ผมจึงถามต่อไปว่า คุณชื่ออะไร ผู้หญิงคนนั้นคงรู้ว่าผู้ที่ถาม คงไม่ใช่ยามรักษาความปลอดภัยแน่นอน จึงลุกขึ้นและมองมาที่ผม เมื่อเห็นว่าผมเป็นคนผิวเหลือง เขาจึงให้ความสนใจพูดด้วย ผมได้เกลี้ยกล่อมจนกระทั่งเขายอมออกมานอกห้อง ในบางสถานการณ์นั้น เราอย่าทำตัวเป็นคนขี้ขลาด อย่าเชื่อคำพูดของคนที่ไม่รู้ความจริง แต่จงใช้สติและสามัญสำนึกของตัวเอง ตัดสินว่าสิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำมีข่าวร้ายมาบอก ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ค่อนข้างดี ผมได้ข่าวร้ายว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคนหนึ่ง ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของสำนักงาน ถูกผู้ร้ายทำร้ายร่างกายตอนกลางคืน จนทำให้ข้อเท้าข้างหนึ่งแตก ไม่สามารถเดินได้ เขาถูกส่งเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว เจ้าหน้าที่คนนี้เพิ่งซื้อรถยนต์ยี่ห้อดังมาใช้ ผู้คนพูดกันว่า เขาซื้อรถยนต์คันดังกล่าวจากเงินที่ได้จากการเล่นพนัน สวรรค์มีตา หลังจากเขาไม่มาทำงาน ก็มีเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศของสำนักงานหลายคน ที่ฝากเงินส่วนตัวไว้ที่ตู้เซฟ ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้เป็นผู้ดูแล แจ้งว่าเงินของพวกเขาหายไป ลูกน้องคนนี้ปฏิเสธว่า ไม่ได้รับเงินดังกล่าวจากเจ้าหน้าที่ การฝากเงินส่วนตัวไว้ที่ตู้เซฟ สามารถทำได้ด้วยความไว้วางใจระหว่างเจ้าหน้าที่ด้วยกัน แต่สำนักงานไม่รับผิดชอบ ถ้ามีการสูญหายเกิดขึ้น ต่อมาไม่นานก็มีข่าวว่า ผู้คนที่ฝากเช็คให้เจ้าหน้าที่คนนี้ไปเบิกเงิน ก็ไม่ได้รับเงินด้วย ผมไม่ได้นิ่งนอนใจ จึงหาทางตรวจสอบดูในระบบบัญชีของสำนักงานในคอมพิวเตอร์ ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากตรวจสอบดูแบบคร่าวๆ จึงพบว่าลูกน้องคนนี้ไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่จริง ผมรายงานให้ผู้แทนข้าหลวงใหญ่ ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประจำประเทศแทนซาเนีย และส่งเรื่องไปยังสำนักงานใหญ่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อทำการสอบสวนต่อไป ผลสุดท้ายก็รู้ความจริงว่าลูกน้องผิดจริง และถูกไล่ออกจากงานตามลำดับ นี่แหละผมเชื่อว่าสวรรค์มีตา ดังนั้นคนใดที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน สวรรค์จะลงโทษให้แก่ผู้นั้น การหาบ้านเช่าและซื้อรถยนต์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค.ศ. สองพันเก้า ไม่มีข้อมูลมากเกี่ยวกับการซื้อขายบ้าน หรือเช่าบ้านที่เมืองดาร์เอสซาลาม จึงต้องถามผู้เช่าอพาร์ตเมนต์หรือผู้เช่าบ้านว่ามีบ้านว่างที่ไหนบ้าง ผมจำเป็นต้องพักอยู่ที่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง วงเล็บ สิบสอง ห้องนอนเท่านั้น ประมาณหนึ่งเดือน และเช่าบ้านจากเจ้าของโรงแรม ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันอีกหนึ่งเดือน ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงแรมเล็ก แต่ก็มีแขกไปพักอยู่อย่างไม่ขาดสาย เพราะว่าเจ้าของโรงแรมเป็นคนสวิส และมีการบริหารจัดการที่ดี ถ้าจะมีกินข้าวเย็นที่จัดโดยโรงแรม ต้องบอกผู้จัดการตั้งแต่ตอนเช้า เพื่อเขาจะได้ไปจ่ายตลาดตอนกลางวัน แล้วนำมาปรุงอาหารตอนเย็น ผมเจอแขกที่มาพักเป็นจำนวนไม่น้อย แขกที่สร้างความประทับใจมากคือ สามีภรรยาชาวอังกฤษคู่หนึ่ง วงเล็บ อายุน่าจะประมาณ แปดสิบ ปีทั้งคู่ เดินทางมาเที่ยวหาเพื่อนคนแทนซาเนีย ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองดาร์เอสซาลามไปทางทิศเหนือประมาณ สิบ ชั่วโมงโดยรถยนต์ พวกเขาบอกว่าจะนั่งรถเมล์ไปหาเพื่อน ทำให้ผมประหลาดใจมาก ที่เห็นทั้งคู่ยังมีความพยายามต่อสู้ชีวิต โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากในการเดินทาง ทั้งๆที่รู้ว่าการบริการรถเมล์ของประเทศแทนซาเนีย ไม่เหมือนที่ประเทศอังกฤษ ผมสรรเสริญในความกล้าหาญของทั้งคู่ แต่ก็อดใจคิดไม่ได้ว่า เขาทั้งสองคนจะเดินทางไหวหรือไม่ ทั้งคู่พักอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้หลายคืนแล้ว ทุกๆคืนที่พวกเรารับประทานอาหารเย็นด้วยกัน ทั้งคู่ต้องกินยากันคนละประมาณสิบเม็ดก่อนกินข้าว แต่ก็ไม่ได้ถามว่าทำไมต้องกินยาเยอะขนาดนั้น ผมคิดอยู่ในใจว่าถ้าใจสู้สักอย่าง ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก เราก็เดินทางไปทุกแห่งหนได้ นี่คือการต่อสู้ชีวิตอีกแบบหนึ่งของคนที่มาจากแดนไกลอีกคู่หนึ่ง ผมชอบเรียนภาษาใหม่ๆ ดังนั้นจึงพูดภาษาสวาฮิลีกับพนักงานของโรงแรม รวมทั้งภาษาอื่นๆ อยู่มาวันหนึ่งมีครอบครัวชาวเดนมาร์กสี่คน มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ ลูกชายคนหนึ่งของครอบครัวนี้พูดได้ทั้งภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส เราสองคนจึงคุยกันทั้งสองภาษา ถึงแม้ว่าภาษาฝรั่งเศสของผมยังไม่ดี แต่แม่ชายหนุ่มคนนั้นได้แสดงความชื่นชมผมที่พูดได้หลายภาษา โรงแรมแห่งนี้อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติแทนกันยิกา ซึ่งได้จองไว้ให้ลูกชายวงเล็บอาสา และใกล้ที่ทำงาน ผมจึงเดินไปทำงานด้วยเท้าทุกวัน เมื่อเห็นผู้คนเดินสวนทางกันไปมาก็จะทักทายเป็นภาษาสวาฮิลี นี่คือวิธีการหนึ่งที่เรียนภาษา โดยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนมาก เพื่อนร่วมงานที่มาจากประเทศมาเลเซีย ได้ช่วยหาบ้านเช่าให้ผม เขาบอกว่าบริเวณพื้นที่เขตสีเขียว ที่อยู่ติดกับชายฝั่งที่มีชื่อว่ามาซากิ มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า มาซากิเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติมากกว่าคนพื้นเมือง หลังจากเพื่อนชาวมาเลเซียแนะนำให้ผมรู้จักกับผู้จัดการอพาร์ตเมนต์คนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าอิมเทียบ วงเล็บเชื้อสายอินเดีย ผมได้ไปหาเขาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ผมทึ่งในความสามารถและการโน้มน้าวลูกค้าให้คล้อยตามเขามาก อาคารอพาร์ตเมนต์ที่ให้เช่าเป็นตึกสี่ชั้น คุณอิมเทียบพาผมขึ้นไปบนชั้นสี่ก่อน และพูดถึงความดีในด้านต่างๆของอพาร์ตเมนต์หลังนั้น เราสามารถมองเห็นมหาสมุทรอินเดียได้อย่างดี จากชั้นบนสุดของตึก ด้านหน้าตึกจะมองเห็นวิวที่สวยงามของเมือง เจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้จัดอุปกรณ์ที่ใช้ทำอาหารบาร์บีคิว พร้อมทั้งโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นไว้บนชั้นสี่ ผมนึกว่าห้องเช่าคงจะอยู่ชั้นสี่ แต่หลังจากดูธรรมชาติรอบๆตึกแล้ว คุณอิมเทียบบอกว่าห้องที่จะให้เช่าอยู่ชั้นติดดิน เมื่อเดินลงไปถึงห้องอพาร์ตเมนต์จึงได้ดูห้องต่างๆภายในบ้าน ซึ่งมีห้องนอน ห้องรับแขก และห้องครัวค่อนข้างใหญ่ แต่ค่าเช่าก็แพงพอสมควร คุณอิมเทียบสัญญาว่า หลังจากเช่าอพาร์ตเมนต์หลังนี้สามเดือน ผมสามารถย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อีกหลังหนึ่ง ที่เพื่อนมาเลเซียเช่าอาศัยอยู่ ผมจึงยอมไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่เป็นตึกสี่ชั้นหลังนั้น หลังจากย้ายไปอยู่ที่ตึกแล้วจึงรู้ว่าพื้นที่ว่างเปล่า ระหว่างอพาร์ตเมนต์และชายฝั่งทะเลคือ ป่าช้าของหมู่บ้าน ผู้เช่าห้องมีอยู่แปดครอบครัว และมีที่จอดรถแค่แปดที่อยู่ภายในตึก ถ้าจอดรถกันทุกคันก็แทบจะหาทางเดินออกไปที่ถนนหน้าบ้านไม่ได้เลย แทบทุกวันต้องลุกขึ้นไปย้ายรถ เพื่อให้เพื่อนบ้านเอารถเข้าไปข้างนอกได้ ไม่มีผู้เช่าคนใดที่จอดรถนอกกำแพงตึก เพราะกลัวว่ารถหรือชิ้นส่วนรถจะถูกขโมย ชั้นติดดินมันไม่ดีเอาเสียเลย เพราะว่าเมื่อฝนตกจะมีทั้งแมลงสาบ แมงป่อง งู ไส้เดือน หนู และตะขาบ เลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้าน ดังนั้นถ้าวันไหนฝนทำท่าจะตก ต้องรีบเอาผ้าเช็ดตัวผืนหนาๆ ไปปิดช่องโหว่ใต้ประตูบ้านทุกบาน ต้องทนอยู่แบบนั้นถึงสามเดือน จึงย้ายไปที่อพาร์ตเมนต์หลังใหม่ ใกล้ๆที่อพาร์ตเมนต์หลังใหม่ มีร้านขายอาหารและไนท์คลับอยู่ติดกัน เจ้าของร้านได้จ้างชาวมาไซมาทำหน้าที่เป็นยาม ถ้าเป็นที่เมืองไทยคงเรียกว่า ชาวเขาเผ่ามาไซ ชาวมาไซชอบเลี้ยงวัวและแพะ ฐานะครอบครัววัดจากการมีสัตว์เลี้ยง ถ้าผู้ใดมีสัตว์เลี้ยงมาก ถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีฐานะดี พวกเขาส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตป่าและทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ ผู้ชายไว้ผมยาว ส่วนผู้หญิงไว้ผมสั้น วงเล็บ โกนผมออก ผู้ชายมาไซมีความสามารถในการไล่ล่าสิงโตด้วยมือเปล่า ทำให้สิงโตไม่กล้าเข้าใกล้สัตว์เลี้ยงของพวกเขา ผมใช้เวลาตอนเย็นหลังเลิกงานไปพูดสนทนากับยามชาวมาไซอยู่เนืองๆ ทำให้รู้ถึงความเชื่อ ธรรมชาติ และประเพณีที่น่าทึ่งของพวกเขา ผู้อาศัยอยู่ที่ประเทศแทนซาเนีย ชอบซื้อรถมือสองจากประเทศญี่ปุ่นมาใช้กัน ผมสั่งซื้อรถมือสองจากประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านทางออนไลน์ มันเป็นรถยี่ห้อโตโยต้าห้าประตู ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าบริษัทจะส่งมาจริงหรือไม่ แต่หลังจากสั่งซื้อไม่นาน บริษัทก็ส่งข่าวมาว่า รถยนต์ถึงที่ท่าเรือเมืองมอมบาซาประเทศเคนยาแล้ว ขอให้เตรียมเอกสารจากสำนักงานเพื่อไปเอารถออกจากท่าเรือเมืองดาเอสซาลาม ผมดีใจที่จะมีรถใช้ตอนที่ครอบครัวมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เนื่องจากรถที่นำเข้ามาไม่ต้องเสียภาษี จึงต้องให้ฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานออกหนังสือรับรอง และให้บริษัทที่บริการเดินพิธีการศุลกากรขาเข้าไปรับรถ เมื่อรถบรรทุกขนรถที่ซื้อไปถึงที่สำนักงาน เจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโสของเราได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะช่วยเช็คเครื่องยนต์ เติมน้ำมัน แล้วทดลองขับรถ เขาพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าเครื่องยนต์จะทำงาน จึงมาบอกว่าเขาขอเช็คชุดเกียร์ เพราะอาจจะมีปัญหา ถูกต้องแล้วครับ สายไฟชุดเกียร์ถูกตัดออกไปหมด เจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโสคนนั้นบอกว่า เพื่อนที่ทำงานกับสถานทูตญี่ปุ่นพูดว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา รถยนต์ใหม่ๆห้าคันที่สั่งซื้อโดยสถานทูต ถูกตัดชุดเกียร์ออกหมดด้วย ผมถามว่าชุดเกียร์มีขายไหม เขาตอบว่ามันเป็นเรื่องปกติของรถที่ส่งมาจากท่าเรือเมืองมอมบาซา ชุดเกียร์ของรถมักจะถูกตัด ไม่รู้ว่ามันถูกตัดที่เมืองมอมบาซา หรือที่เมืองดาเอสซาลาม ตอนที่รอให้บริษัทไปเคลียร์รถ เขาแนะนำว่าให้ไปดูชุดเกียร์แถวร้านขายของเก่าที่ตลาดนัดในเมืองดาเอสซาลาม และคิดว่าชิ้นส่วนชุดเกียร์ที่ถูกตัดไปนั้นต้องอยู่ที่นั่น ราคาขายก็ประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หลังจากได้ชิ้นส่วนที่ต้องการแล้ว ค่อยติดต่อช่างยนต์มาต่อชุดเกียร์ที่มีสายไฟเล็กๆเป็นจำนวนมาก กับส่วนที่เหลือที่อยู่ในรถ เจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโสยังชี้ให้ผมดูว่า ชุดเกียร์ที่ถูกตัดนั้น คนร้ายจะตัดสายไฟที่เหลือให้ยาวเพื่อง่ายต่อการต่อเข้าด้วยกัน ผมจึงเอาเงินให้เขา และแน่นอนเขากลับมาด้วยชุดเกียร์ที่คาดว่าน่าจะตัดออกไปจากรถผม นี่คงเป็นการรวมหัวในการทำมาหากินของผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบอย่างแน่นอน ถ้าไม่รวมหัวกัน ปัญหาที่พูดมานี้คงเกิดขึ้นได้ยาก เจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโสได้ติดต่อช่างยนต์มาต่อสายไฟเล็กๆของชุดเกียร์อย่างทรหดอดทนมาก ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงในการต่อ เพราะว่าถ้าต่อผิดสายไฟเส้นเดียว จะสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติด วันที่ช่างยนต์มาต่อสายไฟนั้น ไม่ค่อยมีงานขับรถด้วย เขาจึงอยู่เป็นกำลังใจให้ช่างยนต์ ในขณะที่ผมทำงานตามปกติ ช่วงที่พักดื่มกาแฟ ผมจึงลงไปดู การต่อสายไฟใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงจึงต่อสำเร็จและสตาร์ทเครื่องติด เจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโส ได้ขับรถวนไปรอบๆสำนักงาน สองสาม รอบ แล้วเอารถมาจอดในบริเวณสำนักงาน ช่างยนต์ขอให้จ่ายค่าแรงต่อไฟ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ผมบอกว่ามันแพงไป เพราะว่าเงินขนาดนั้น มันหมายถึงเงินเดือนหนึ่งเดือนที่เราจ่ายให้เจ้าหน้าที่ขับรถขององค์การสหประชาชาติเลยทีเดียว หลังจากได้ต่อรองกันไปมา จึงรู้ว่าเงินที่ขอนั้น ช่างยนต์ต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโสครึ่งหนึ่ง ผมเลยพูดตรงๆกับเจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโสว่า ไม่คิดว่าจะมาหากินกับผมที่มาเป็นหัวหน้าทีมของเขา ในที่สุดเลยจ่ายให้ช่างยนต์ สี่ร้อย และเจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโส หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อได้ถามเพื่อนๆที่เคยซื้อรถที่ส่งโดยตรงมาจากต่างประเทศ เกือบทุกคนได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ และความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่คนนี้ ผมคิดอยู่ในใจว่า เขาอาจมีส่วนร่วมในขบวนการนี้ แต่ก็หาหลักฐานที่ชัดเจนอะไรไม่ได้ เจ้าหน้าที่ขับรถอาวุโสคนนี้ ได้เกษียณอายุราชการหนึ่งปี หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ คำคมที่ว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่เห็น น้ำใสใช่ว่าไม่มีพิษ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลัง และพร้อมหาประโยชน์จากเรา คำคมนี้ยังมีความเป็นไปได้ทุกที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ทวีปอะไร ดังนั้นการดำเนินชีวิตต้องไม่ไว้วางใจคนรอบข้างมากเกินไป เหมือนลูกน้องของผมคนนี้ ที่พยายามทำตัวว่าจะมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่แท้จริงแล้วเขาตั้งใจจะกอบโกยเงินจากผม ผมใช้รถคันนี้จนถึงวันที่ย้ายออกจากประเทศแทนซาเนีย วงเล็บเป็นเวลาสามปี โดยไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องเครื่องยนต์ติดขัด และยังขายรถได้ในราคาถึง เก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐด้วย วงเล็บ ราคาที่ซื้อมาคือ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ปัญหาการขโมยรถยนต์ที่นี่ต่างกับประเทศเคนยา เพราะโจรขโมยไม่จี้ปล้นเอารถไปทั้งคัน แต่จะขโมยชิ้นส่วนของรถ ดังนั้นเมื่อซื้อรถแล้ว ต้องให้ช่างยนต์มาตอกตะปูเล็กๆ ทั่วตัวรถ รวมทั้งกระจกด้วย จึงทำให้รถดูไม่สวย ค่าประกันรถชั้นหนึ่งยังถูกกว่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครึ่งหนึ่ง ทำให้ผมแปลกใจมาก จึงถามคนขายประกันรถว่า เขาคำนวณและเข้าใจประกันรถชั้นหนึ่งหรือเปล่า ถ้ารถหาย บริษัทประกันต้องจ่ายค่ารถประกันรถ ใกล้เคียงกับรถที่หายไปให้ผู้เอาประกันใช่ไหม เขาตอบว่าที่ค่าประกันถูก เพราะว่าที่ประเทศแทนซาเนียไม่มีการลักขโมยรถทั้งคัน แต่จะขโมยชิ้นส่วนรถกัน นี่คือวิธีหากินของโจรขโมยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ผมมีเพื่อนผิวขาวชาวต่างชาติหลายคน ต้องไปนั่งรอเมื่อเอารถไปเช็คเครื่องยนต์หรือซ่อมแซมที่ร้านซ่อมรถเล็กๆ จึงถามว่าทำไมต้องไปนั่งรอ และทำไมไม่ให้คนขับรถส่วนตัวไปรอแทน คำตอบที่ได้รับคือ ไม่ไว้ใจเจ้าของร้านและคนขับรถ เพราะว่ามักจะมีการถอดชิ้นส่วนรถที่ติดตั้งมากับรถ และเอาชิ้นส่วนเทียมไปเปลี่ยนแทน ดังนั้นถ้าไม่ไปรอที่ร้าน ก็จะเอารถไปตรวจที่ศูนย์บริการใหญ่ๆของรถยี่ห้อนั้น แต่ต้องยอมเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเป็นหลายเท่าด้วยการขับขี่รถยนต์ การขับขี่รถยนต์บนท้องถนน ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าคนไม่เคารพกฎจราจร สัญญาณไฟตามถนนไม่มีความหมายอะไร ช่วงที่ทำงานอยู่ที่นั่น ยังมีพวกที่ชอบแกล้งเดินมาชนรถ แล้วนอนเหมือนเราขับรถไปชนเขา มันทำกันเป็นทีม เราจึงไม่มีทางหลบหนีไปได้ หลังจากนั้นก็จะขอเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลและค่าทำขวัญ การหากินแบบนี้ได้พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งชาวต่างชาติคิดว่า พวกผู้ใหญ่เป็นคนแนะนำให้เด็กๆทำตาม เพื่อขอค่าทำขวัญกัน พวกขอทานตามสี่แยกไฟแดงก็เห็นอยู่เป็นประจำ เมื่อขับรถไปทำงานทุกวัน จะเห็นผู้ชายนายหนึ่งที่ชอบเดินกระโผลกกระเพลกมาที่รถ และเปิดแผลเน่าสุดๆเหนือหัวเข่าของเขา ให้ผู้ขับรถผ่านไปมาดู แผลของเขากว้างเท่าเอาใบลอตเตอรี่ไทยสี่ใบมาเรียงกัน ครั้งแรกที่เห็นก็รู้สึกสงสาร แต่พอนานๆเข้าจึงสงสัยว่าทำไมแผลนั้นไม่หายสักที ทั้งๆที่เวลาผ่านไปค่อนข้างนานแล้ว มันอาจจะไม่ใช่แผลจริงก็ได้ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหกเดือน ผมจึงถามเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยที่มาจากประเทศแคนาดา แต่ถือสัญชาติแทนซาเนีย เขาบอกว่าผู้ชายขอทานคนนี้เคยถูกจับและเคยออกข่าวในโทรทัศน์บ่อยๆ แต่ก็ไม่เข็ดที่จะเดินขอทาน แผลที่ขาของเขาไม่ใช่แผลจริง แต่เป็นการตกแต่งขึ้นเท่านั้น นี่คือตัวอย่างของคนที่มีมือมีเท้าดี แต่ไม่ยอมต่อสู้ชีวิต แต่อยากหากินง่ายๆแบบนี้ มีข่าวดีมาบอก วันที่ หก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คศสองพันสิบ ผมได้รับโทรศัพท์จากภรรยาของรองผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ประจำประเทศแทนซาเนีย ที่เป็นชาวศรีลังกาว่า ลูกชาย วงเล็บ ลูกอาสา ได้รับรางวัล Golden Ticket ของโรงเรียนนานาชาติ แทนกันยิกา ท่านจึงโทรศัพท์มาแสดงความยินดีด้วย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรางวัลอะไร จึงถามเพื่อขอคำอธิบาย เพราะว่าท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการโรงเรียนด้วย ท่านตอบว่ารางวัล Golden Ticket เป็นรางวัลที่คัดเลือกจากนักเรียนทั้งโรงเรียน ผู้ได้รับรางวัลต้องเรียนดี และมีน้ำใจกตเวทีดี ลูกชายเป็นหนึ่งในสามคนของโรงเรียนที่ได้รับรางวัลนี้ ภรรยาและผมภูมิใจที่ลูกชายได้ต่อสู้ชีวิต และรู้หน้าที่ดี ทั้งๆที่เพิ่งย้ายมาเรียนได้แค่หนึ่งปี เขาสามารถปรับตัวได้ดี และเรียนดีด้วย มีอัธยาศัยดีต่อเพื่อนๆที่โรงเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงเกรดแปด ลูกอาสาต้องย้ายโรงเรียนถึงสี่แห่ง ช่วงที่พวกเราอยู่ที่ประเทศแทนซาเนียนั้น ลูกชาย วงเล็บ ลูกแทนธรรม เรียนหนังสืออยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้น ทุกครั้งที่เดินทางมาเยี่ยม เขาต้องบินผ่านทวีปยุโรป โดยไปพักที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งคืน แล้วค่อยเดินทางต่อไปยังประเทศแทนซาเนีย มันเป็นการเดินทางที่ยาวไกลมากสำหรับเขา ขากลับก็เช่นกัน เขาต้องไปพักที่ทวีปยุโรปหนึ่งคืน ก่อนเดินทางต่อไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา นี่แหละคือชีวิตที่สมาชิกในครอบครัวของเราต้องต่อสู้กับระยะทางไกล กว่าที่จะได้พบกัน ผมอดที่จะคิดถึงเรื่องในอดีตไม่ได้ เมื่อเรียนหนังสือชั้นมัธยมศึกษาที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน ผมขึ้นเครื่องบินครั้งแรกจากสนามบินจังหวัดน่านไปยังสนามบินจังหวัดเชียงใหม่ และอยากนั่งอยู่บนเครื่องบินนานๆ แต่ดูเหมือนเครื่องบินใช้เวลาบินไม่นานก็ถึงเชียงใหม่แล้ว ลูกชาย วงเล็บ ลูกแทนธรรม เป็นลูกที่ต้องต่อสู้ชีวิต และต้องปรับตัวบ่อยที่สุด กล่าวคือ ตั้งแต่เรียนอนุบาลจนถึงเกรดแปด ต้องย้ายโรงเรียนถึงเจ็ดแห่ง บางโรงเรียนเรียนได้แค่สามเดือน ก็ต้องย้ายตามพ่อแม่ไปที่ประเทศอื่น เมื่อมองย้อนกลับไป ทำให้คิดว่า ลูกทั้งสองคนต้องเจอความผันผวนของชีวิตค่อนข้างมาก ถ้าการเลี้ยงดูลูกเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ เราปลูกต้นไม้ไว้ที่หนึ่ง ในขณะที่มันกำลังจะแผ่รากกิ่งก้านได้ เราก็ย้ายต้นไม้ต้นนั้นออกไปปลูกที่อื่น เมื่อมันเริ่มต้นขยายรากและกิ่งก้านออกใบใหม่ แล้วก็ย้ายมันออกไปอีก การทำแบบนี้บ่อยๆ ต้นไม้จะเจริญงอกงามได้อย่างไร ลูกๆของเราก็เช่นกัน ถ้าย้ายพวกเขาออกจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง พวกเขาเพิ่งจะมีเพื่อน เราก็ย้ายเขาไปที่อื่นอีก ดังนั้นต้องหาเพื่อนใหม่ นี่เป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่ต้องการจะไปทำงานองค์การระหว่างประเทศว่า ต้องคิดดีๆก่อนไปรับงาน แต่ไม่ใช่ผู้คนที่ทำงานองค์การสหประชาชาติ ต้องยกย้ายบ่อยๆเหมือนผมทุกคน บางคนที่ไม่อยากย้ายมาก พวกเขาจะเลือกไปทำงานกับสำนักงานหรือโครงการที่ทำงานในเมืองหลวงเป็นส่วนใหญ่ ผมต้องการย้ายบ่อยๆ เพราะต้องการหาความรู้ และถือโอกาสท่องเที่ยวตามประเทศต่างๆ รอบข้างประเทศที่ไปทำงาน มันช่างเป็นโอกาสที่ดี เปิดหูเปิดตาสำหรับครอบครัวของเรา อย่างไรก็ตาม ผมพยายามให้ลูกทั้งสองคนเรียนหนังสือ ตั้งแต่เกรดแปดถึงสิบสองที่โรงเรียนเดียว เพื่อความต่อเนื่องของการเรียน และเตรียมตัวเพื่อเข้ามหาวิทยาลัย โชคดีที่ลูกทั้งสองคนได้กลับไปเรียนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตามที่วางแผนไว้ทุกประการ